สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ได้ทำเป็น Step ง่ายๆนะคะ มาให้สำหรับคนที่ อยากจะเต้น Step อีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เลิกเต้นไปนานละ อาจจะเคยเต้นสเต็ปแอโรบิกมานานแล้ว แล้วตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเต้น Step ไม่ไหวนะคะ อาจจะยากเกินไปหรือว่าเร็วจนเกินไปนะคะ แล้วอาจจะทำให้รู้สึกเจ็บเข่าเจ็บขา เจ็บข้อเท้า ซึ่งอาจจะคิดว่าไม่เหมาะสมกับการก้าวขึ้นลง Step นะคะ แต่ตรงนี้ค่ะต้อยเองเนี่ยในฐานะที่เป็นครูนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเสียดาย แล้วก็ทุกคนยังมีความสามารถ ทุกคนยังสามารถที่จะกลับมาเต้น Step กันได้อีกค่ะ แล้วก็รวมทั้ง Aerobic ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าชื่นชอบกันอยู่นะคะก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ กลับมาค่ะ กลับมาเต้นด้วยกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปแรกที่ต้อยได้ทำก็คือมาลองให้ทุกคนลองไปเต้นกันดูนะคะ ซึ่งอาจจะง่ายสำหรับบางคนที่เคยเต้นกันมาแล้วค่ะ แต่เรามีวัตถุประสงค์ว่า เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระดูกนะคะ แล้วก็มาดูแลตัวเองกันนะคะ ค่ะ กลับมาเต้นมาออกกำลังกาย แล้วก็เต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดูแลตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด สำหรับตัวเราเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปนี้กันเลยค่ะ โอเค มาจิ้มไว้ก่อนนะคะ มา ครับ มัดไว้ค่ะ โอเค มาเราวอร์มก่อนนะคะ ครับ จี ปึ๊บ คิวค่ะคิวไว้ก่อนค่ะ มา วอร์มวอร์มนิดนึงก่อนนะคะ one สองอ่า ถ่ายน้ำหนักตามสบายนะคะผ่อน โอเค มา แทบกันค่ะ เออใส่แทบค่ะ เอออ่า มา วอร์มวอร์มก่อนนะคะ โอเค คิวไว้ค่ะคิวหนึ่งสองสามสี่ โอเคครับสี่อ่า คิวนะ อันนี้เดี๋ยวเรามา มัดอยู่กับที่มา โอเค ครับ โอเคเราก้าวขึ้นลงเสร็จก่อนนะคะจากไม่ได้ก้าวมานานมา โอเค basic ไว้ค่ะ basic basic ไว้ค่ะอ่า มา ครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค อ่า มา ครับยืดอ่ามาชิง มัดไว้ก่อนนะคะ โอเค ครับสี่สามมา basic ค่ะ ครับยืด ขึ้นเต็มๆ ครับโอเคมาเราย่ำ double ศอก double ศอก double ศอก อ่า ปั๊บมา สามสี่ ไป double ศอก one two ปั๊บ ลง double ศอกอีกครั้งหนึ่ง อ่าคราวนี้มาใส่ single ปั๊บ ศอก ปั๊บ single สองครั้ง สามสี่ ปั๊บ two F one two อีกครับย่ำไปเรื่อยๆอ่ามาทิ้งไว้ นะ มาโอเค สามสี่ basic เลยครับปั๊บ two โอเค มา ปั๊บ ย่ำ double ศอก double ศอก อ่า สองครั้ง โอเค basic ครับ leg curl up leg curl up โอเคเราเซ็ตเปิดอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ one two อ่า มา straight knee ครับ two double ศอก double ศอก อ่า สองครั้ง ปั๊บ straight knee ค่ะ ไป ปึ๊บอ่าแล้ว double ศอกซ้าย ปึ๊บปึ๊บย่ำ double ศอก เออ two มา straight knee เออปึ๊บ two ไป double ศอก ปึ๊บปึ๊บ double ศอก อ่า one straight knee เออ ไป double ศอก ขึ้นบนเสร็จ อ่า อยู่กับที่สอง อ่า straight knee ครับ two เอาไหม double ศอก ปึ๊บ ลง อ่า double ศอก ปึ๊บ ปึ๊บ straight knee เออ ไป ซ้ายเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไป นี่นี่ปึ๊บ ไป double ศอกบนเสร็จ ปึ๊บ one มา หนึ่งสองสามสี่ สะโพกมาค่ะ นี่ straight knee ส Good two ปึ๊บปึ๊บไป ไปปึ๊บปึ๊บ double slow ไปย้ำไปเรื่อยๆค่ะ นะ อ่า โลปึ๊บวางเซตนี่ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น ไป one two ปึ๊บปึ๊บ slow นะ เซตนี่ เออ เออ ไปเลยค่ะ สิบห้านาทีเองนะคะ มา ปึ๊บ one two ปึ๊บ เซตนี่ อ่า กับแมวท้องนะคะเวลาตีเข่า ปึ๊บ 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 อ่า slow slow ไป เซตนี่สามครั้ง เราจะยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะไปเลยค่ะขวา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ slow อ่า เซตนี่ค่ะ ซ้าย ซ้ายออกเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ครับ one ไปเซตนี่ เออ เริ่มใหม่เลยค่ะขวา
Need a little love, and that's all
อ่า ปึ๊บปึ๊บ
I can to remind in my I, I, I
ไป slow อ่า
can't erase whatever you do.
เซตนี่ ปึ๊บ
You make me feel
ไป ตีเข่าอย่างนี้นะ ปึ๊บเสร็จแล้ว เออ one two อ่าเซตนี่ เซตนี่ ไป เอาใหม่ เยี่ยม ขออีกรอบค่ะ ปั๊บ ว่า ไปเซตนี่ตีเข่า อ่า ซ้ายเลยค่ะ one two ลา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  ฮึบ ฮึบ โอเค อ่า basic ค่ะ เออ two
My love is
ครับเริ่มคุ้นเคยกับ step นะ over the top ค่ะ over over
whatever.
leg curl ค่ะ โอเค over the top หนึ่งสองสามสี่ leg curl สวยงาม over ตั้งไปเต็มๆ low leg curl leg curl ขออีกรอบค่ะ leg curl โอเค คราวนี้เรา repeat leg curl สามครั้ง ครับ ให้ขาด้านหลังนะคะ one two three up up อีกค่ะ อ่า up up ไปเลยค่ะ แขนพยายามใส่ไปเท่าที่เรานั้นได้ควบคุมกล้ามเนื้อ ขออีกสองรอบค่ะ อ่า up over the top ค่ะ ครับ Leg curl repeat one two over the top slide ครับ repeat leg curl over the top ค่ะ Repeat ไปซ้าย Zero repeat อีกรอบ up up repeat ควบคุม เยี่ยมค่ะ ครับ ไม่ต้องรีบเราไปเรื่อยๆนะคะ ไปถอยรอบถอยรอบ
Need a little bit of
up repeat เลยค่ะ
again to remind
อ่า right side over the top
whatever you
repeat
make me feel.
อ่า basic ไปค่ะ one two โอเค ต่อนิดนึง นะไปเราจะ turn นะคะ turn step rock back นะคะ รับ และใส่ single stomp ไว้เลย stomp turn step ค่ะ แล้วก็ single stomp เออหนึ่งสอง rock back single stomp ไปขวาหนึ่งสองสามสี่ อ่า single stomp อีกรอบค่ะอ่า rock นะคะแล้วเราลงมา single stomp จำไว้ turn ค่ะ ขึ้น อ่า stomp ขวาค่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่าลงมา single stomp เอาใหม่ค่ะ turn step ก้าวไปตรงกลางของ step นะคะ ถอยรอบค่ะ อ่า rock คราวนี้เราไปท่า over the top หน่อยค่ะ ไป repeat leg curl จะทำซ้ายบ้างนะคะไป turn step โด single stomp อ่า turn step อีกรอบ ตัวซ้ายหน่อย โอเค ขออีกรอบค่ะ turn step one two single side โอเค over the top อ่า ออกมา repeat leg turn นะคะ ต่อด้วย turn step turn ลงไปปั๊บ single side ไปเลยค่ะ อ่า เราได้สองชุดแล้วนะคะ ปั๊บ turn step ซ้าย ปั๊บ one single side over the top ซ้ายค่ะ one ไป repeat turn ขึ้นมานะคะ ควบคุมกล้ามเนื้อ zero two basic ค่ะ โอเค basic เลยค่ะ อ่า เราจะกลับไป from the top บล็อกแรกนะคะบล็อกแรกนะคะ คืออะไรคะ double side double side อ่าแล้วก็ slow สะโพกหน่อยค่ะ curve step knee ไป double side step ยันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออไป นี่ นี่บล็อกสองค่ะ over the top
No
repeat
In total disarray.
เออ วีลงไป
Tear it up.
เวลาเราลงไปเราก็พยายามขมวท้องช่วยด้วยนะคะ ควบคุมกล้ามเนื้อ over ค่ะ
Courtesy of this.
ไป repeat
Your
ไป turn step ค่ะก้าวกลาง step ลงมา single side from the top บล็อกแรกค่ะ เออไป นี่ นี่เออไป double side ปึ๊บปึ๊บ slow slow step knee ค่ะบล็อกสอง over the top repeat one two three ไป over the side over repeat ค่ะ turn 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 step ค่ะ one two single side เอาใหม่เลยค่ะ double side
Only when you drown.
เลิก slow
I am no more.
แค่นี้ก็เหนื่อยนะคะ นี่เขาค่ะ
Love you to the core.
Double side step ค่ะฮึบฮึบ Step knee ออกแรงดีเบาหน่อยแบบ over the top ปั๊บ repeat ค่ะ one two three เดิน step ดาดาดา single side over the top Good. Yeah. Five. Double side. Up, up, one. Slow. Step knee. Step knee. Five. Five. Hup, hup. One. Hup. อ่า Step knee ค่ะ Here. One. ไปบล็อกสองฮึบฮึบ Repeat เคอเคอ turn step สอง over the top ค่ะ ไป one two turn step rock back ค่ะ Yeah. สองไป double side ปั๊บอ่า slow ปึ๊บปึ๊บเราจะใส่ option ขึ้นมาอย่างนี้หน่อยก็ได้นะคะ Step knee double side ฮึบฮึบ slow อ่ะจาก step knee เนี่ยมาเป็น knee switch ออกแรงมากขึ้นค่ะบล็อกสอง over ค่ะไป repeat ค่ะอ่ะเออ one two single side ไป over leg curl สามครั้งในกล้ามเนื้อขาด้านหลังไป stop พร้อมเลยค่ะ walk back here ป้าแมวซ้อมช่วยนะคะ here นี่เป็นสวิตช์ครับ step knee ครั้งหนึ่งแล้วก็ออกทางซ้ายฮึบฮึบฮึบ one two ค่ะ knee switch step knee บล็อกสองค่ะ over repeat เลยค่ะค่ะค่ะ อ่า หรือเราจะเปลี่ยนมาเป็น reverse Latino สอง over ค่ะ one two reverse Latino ไป หมุน สอง from the top ค่ะ พร้อมไหมคะอ่า ปั๊บ slow นะ one two อ่า knee switch โอเคปั๊บ step knee ไปออกเลย double stomp เริ่มปั๊บ ไปก้าวแล้วก็ถอย slow knee switch ค่ะ โอเค ไป step knee บล็อกสอง over the top เลยค่ะ โอเค ไป repeat repeat อ่า Latino หรือเราจะ turn rock back ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเบื่อเราก็เปลี่ยนท่าได้นะคะ ปั๊บเรา repeat ค่ะ ควบคุมกล้ามเนื้อ นะคะ Latino เริ่ม ไป สอง from the top ค่ะ นิดนึง อ่า ก้าวเต็มเต็มนะคะ นี่ switch เออ step knee ได้สอง เออ เออ ค่ะ อ่ะ ปึ๊บ นี่สวิตช์ค่ะ สวิตช์ อ่ะ step knee บล็อกสองเลยค่ะ over the top ครับ repeat ค่ะ ปึ๊บ Latino เดิน หมุน single stomp ไป over the top เริ่ม อ่ะ repeat reverse Latino ปั๊บ ลงมา single stomp โอเค basic ค่ะ โอเค two โอเค march อ่ะ เรายืดค่ะ นะคะ โอเค มา โอเค ว้าวว้าวนะคะ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามายืดกล้ามเนื้อกันหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ มาก็วางส้นเท้าลงนะคะ ยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลัง นะคะ ยืดอกออกไปนะคะ เปิดเปิดปลายเท้าออก ค่ะ ค้างไว้สักสิบถึงสิบห้าวินาทีนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เปลี่ยนนะคะ โอเค อ่า โอเคค่ะ มา ถอยนะคะเหยียดเท้าไปด้านหลัง เหยียดเท้าซ้ายไปด้านหลังกดลงมานะคะยืดสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อขา โอเคค่ะเปลี่ยนเลยนะคะ ยืดลงมาค่ะ โอเคค่ะยืดตัวขึ้นเราขมับท้องช่วยนะคะ ค่ะยืด cross step นะคะยืดค่ะ ยืดขึ้น โอเค อ่าเราบิดลำตัวนะคะ มองผ่านไหล่ไปเลยค่ะ โอเค บิดลำตัวแล้วยืดลำตัวแล้วก็จะบิดขาด้านในด้วยนะคะ โอเคค่ะมือยัน Step ไว้นะคะคลายหมักไปนะคะยืดขาด้านใน เปลี่ยนเลยค่ะ เออ โอเคค่ะ ยืดขึ้นมาบน Step นะคะอ่ามือสอดไว้ใต้เข่ายืดขาช่วงล่าง โอเคยกตัวขึ้น นะคะเหยียดมือขึ้น ลงมานะคะ โอเคค่ะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะยังไงก็กลับมาเต้นมาออกกำลังกายกันค่ะ อย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อตัวเราเองค่ะ และยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามต้อยด้วยนะคะ Toy Aerobics ขอบคุณมากค่ะ